สวัสดีค่ะพี่น้อง เขาโคกเขาปลาค่ะ หาเห็ด บ่ลองล่ำทำเพลง เห็นแล้ว
สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับ ทั้งในและต่างประเทศทุกๆท่านครับผมมาแล้วก็นำเลยพี่น้อง
บ่
คลิปประจำวันที่สามสิบมิถุนายนครับหกสี่
มื้อนี้คุณยายเราไปหาหมอเป็นกำลังใจให้คุณยายด้วยค่ะเด้อ ไปหมอนัดตรวจที่เมืองสุรินทร์ที่โรงพยาบาลใหญ่มาพออีกแล้วดอกหนึงเฮ็ดไข่ เฮ็ดสัน หมานเด้อมื้อนี้
มดแดงต่อตา
ไข่ดอกตูม มื้อนี้ก็น้ำย่อยฝนตก ก็อย่างคือสั่นดอดดอด <laughs> ที่เขา
ก็เป็นกำลังใจให้ เอฟ ซี ท่านใดที่กำลังป่วยอยู่ เจ็บไข้ได้ป่วยก็ขอให้หายให้เศร้าไวๆเด้อพี่น้องเด้อ
เพิ่น เพิ่นถือกักโตเพิ่นอยู่ในกลุ่มเสี่ยงไอ้โควิดเป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเด้อ
แม่น บางท่านบางท่านก็ ออกไปไสบ่ได้เลยพี่น้องอยู่แต่ในบ้านอย่างเดียว สู้ๆเด้อครับเด้อ เห็นใจกันอยู่ครับ
สู้ เราต้องผ่านไปให้ได้ด้วยกัน
มัน มันหนักหนาเสียเหลือเกิน บางท่าน อยู่อยู่แต่ในห้องอยู่แต่ในเฮือนซื่อๆนี่
อึดอัด
ไปไสบ่ได้มันอึดอัดพี่น้องมัน
หุนหวย
จังใดล่ะมันมันบอกบ่ถูกนะมันหุนหวย สิกลับบ้านก็กลับบ่ได้ สู้ๆครับสู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับผม เราต้องผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน
แสงเป็นประกาย จะว่าเฮ็ดหยัง
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดเฮ็ด
เฮ็ดขี้ไก่เดือนเฮ็ดขี้ไก่เดือน
นะ โอ้ยมันเว้าบ่ออกพี่น้อง
เฮ็ดขี้ตะลุย
สังบ่แม่นเฮ็ดไข่แน่เนาะ มามา มา
โคตรเก่าบ่
บ่เหลียวพ่นใหม่
โคตรเก่าหมู่บ้าน โอ้ย
<laughs> เป็นบ้าเนาะ
เออก็ให้พอของใหญ่ๆอย่างสิแม่แม่
งามคักงามแน่
นี่ต้นผักติ๋วมันน่าสิมี ผัก ไอเฮ็ดสีนโคน ผักติ๋วน่าจะมัน
เอ
ลาบแซ่บ
อ ขึ้นฮอดโพนทรายเด้ แต่ว่าโพนทรายนี่ดอกบ่ดอกดอกเห็ดไข่นี่สิบ่เป็นแบบนี้เด้อพี่น้อง
บ่ใหญ่
บ่สิสิบ่ค่อยใหญ่ครับสิเป็นเห็ดดอกประมาณกลางๆ
จะปอ
ความใหญ่ความหนาประมาณกลางๆครับ
จะปอดอก
แต่ว่าแถวบ้าน
เห็ดไข่เขียวเห็ดไข่ขาวเห็ดไข่เหลือง
แม่น อันนี้เห็ดไข่หยังนี่
อันนี้ขาใหญ่ถ้าผุนขาสิบ่ค่อยใหญ่
แม่นครับ
แต่ว่าก็แซ่บ
หงายขึ้นซะเปียงเฮ้ย
ฮะ
หงายขึ้นซะเปียงเออแบบนั้นไปก่อน
ขี้ดินขี้ดินมันเขากีบได้
นะ
อืมยศใส่โทรศัพท์
อ๋ออันนี้ลูก
หอม เยอะขวน
โอ้
มันบ่ใส่ได้นี่
ว่ามันสิบ่ได้แล้วแม่พี่น้อง
มันบ่ทันออกใหม่อยู่อันนี้มันหลงมาจะได้
มันก็หลงธรรมดาละนี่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 ถ้าเห็ดละโงกมันสิมีแหวนแบบนี้แหละครับพี่น้อง
อิหยัง นี่ นี่
นี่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 
นี่จะสิ
นี่แหละครับ
ทั้งขาวทั้งเหลือง ง่ายปลา เห็ดขี้เถ้า
ได้แต่เห็ดบานล่ะพี่น้อง
บ้านกาย มันบ้านโหลดกันบ้านจังสิพอเอาอยู่นี่
<laughs> เอาเบิดล่ะครับช่วงนี้บ่
เห็ดมันก็บ่ค่อย
บ่มีสิทธิ์ได้ตีเลย
บ่ทันค่อยออกปานใดบ่เห็นอีหยังดำๆบ่พี่น้อง
เห็น
โอ้ยผู้ใดเขาจีจี
อือฮึ ขานี่กรอบกรอบพี่น้อง
เอาถึงนี่บ่ได้เท่าเด้นี่
หักนี่เปาะ
เบิ่ง
เออฟังเสียงเอาโลดพี่น้อง นั่น ดอกเดียวได้ป่นเหรอเห็นบ่ ไปเรื่อยๆครับ
ชิวๆ
ใจเย็นๆหาเห็ดรอหารอเห็ด
รอบใหม่
ไปเรื่อยๆครับ เห็ดปวกดอกเดียวพี่น้อง อุ้ย ลกบ่ได้เฮ้ย ว่าสิร้อยเก็บ ก็เลยบ่ได้เก็บคือเก่า รอมีดก่อนพี่น้อง ผมมาสิดึงเอาคือยังเห็ดโพ่นไส้มันบ่แม่น เอามีดมาแล้วพี่น้อง
มันมาเพื่อสิลอย
<laughs> อันอยู่โพ่นไส้ลอยเลยอยู่ครับลกเอาเลย อันนี้บ่ได้พี่น้องดินคนละอย่างกัน
พูนดอกห่างๆดอกหนึ่ง
นี่
เล่มได้โอ้ลกได้ พอแป้ง
หาไปพอได้ป่นพอได้กินพี่น้อง
ไม่ได้กินแล้ว
รอจังหวะเห็ดออกก่อน
เมื่อวานก็ยังได้ปนถึงใส่บาตรได้ปนถึงใส่ได้ได้ทั้ง
อืม
ปนกินได้ทั้งแกงน้ำ
ไม่เห็ดดอกนี่พี่น้อง บานบักใหญ่เลย บานดอกใหญ่ปานนี้นี่ขาก็ใหญ่คือกันล่ะพี่น้องเห็ดขี้เถ้า นี่ฝ่ามือเต็มฝ่ามือพอดี ฝ่ามือคนอย่างไรจังผู้ให้แต่ว่า
โอ้ย
เอามาเก็บ
เผาบอ
บ่เท่า
อีพอพอจู่มาจะได้
เออ สวยงามคือเก่าครับหวานแซ่บคือเก่า
หยาเฮ็ดกำแดงก่อน ขี้ละขากอีหยังจะใหญ่อะเถอะ
ดูเฒ่าแล้วนี่ โอ้
ท่านเขียว
อือหือ
เฮ็ดอันนี้นะคันใจแสบที่สุดคือหนาแรงแสบหวาน
โอ้มันแข็งเนาะ เอาตะขาล่ะพี่น้อง นี่อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
เฮ็ดหยัง
อันเก่านั่นล่ะ
เฮ็ดผึ่งเขาจี้เฮ็ดผึ่งเขากำเฮ็ดไอ้
แม่น อันใหญ่นี่บ่เป็นหยังนี่พี่น้องบ่มีคนเห็น
ขี้ละขากับมันดำเนาะเนี่ยเนี่ย
อุ
อู้อันนี้นุ่ม
้ย อีพ่อข่อย อือหือ ช่วงนี้อาจจะบ่ได้เฮ็ดหลายดอกพี่น้อง รอจังหวะให้เฮ็ดออกก่อนครับ ก็มาเล่มไปเรื่อยๆครับ
เละ เขากำลัง
พอให้พี่น้องได้รับชมกัน
คลายเหงาอยู่ห้องซื่อๆ
แม่นครับบางท่านเพิ่นก็ว่าได้เมืองแล้วเพิ่นคลายเครียด
มาแต่เฮาก็ยังเหงาเฮาคือหอดโขกหอดป่า
ก็อยู่เรือนก็จักสิเฮ็ดอีหยังเนาะ
เออกันไปสวนกะ ยุ่งตอนร้ายก็มาเฮือน
อยู่หันอยู่เรือนก็ได้หยอกแต่อีมนกับบักดุกดิก กับอีอั่นนิดนี
นี่นี่อีนี่นี่คือไก่หน่อย
อีนิดนีคือไก่น้อยพี่น้อง
ไก่หน่อยไก่ดำบ่บ่บ่ต้องไปนี่ดอกอันนั้นให้ตาโดยเราอันนี้ไป
ไก่ดำ
ให้ตาโดยเราหาย เวลามันเห่าอ่ะ
เราก็จมให้แต่บักดุกดิกนั่นแหละ
ไปขาปานนั้นนั่นนี่
ครับ คาบทุกอย่างไปเฮือนตาโดย
ขยะขยะ
เห็ดแดง ดอกห่างๆ <laughs> นี่ครับดอกหนึ่งพี่น้อง แข็งโป๊กสวยงาม อือหือ
ทำมัน นี่ปวกทีละดอก
มาแล้วมาแล้ว
นี่ดู สามกิโล
จักดอก
สามดอก
เออ
สามกิโลสามดอก
สามกิโลสามดอก
เห็ดไข่
ผลครับดอกหนึ่งขาใหญ่ๆ สี่ อันนั้นนี่อย่างนั้น
ลูกมัน
เอา นับเอาเบิดแล้วพี่น้อง นี่ครับดอกหนึ่ง
ปวกดินเพียง
เห็ดขี้เถ้าครับผม
โอ้ย
นะ
อีหยัง
พูดอีกดอกหนึ่งพี่น้อง นี่ เล่มไปเรื่อยๆครับ ซ้ำสีแกงนี่ได้อยู่แล้วพี่น้อง แต่สิบ่ได้เต็มตาเท่านั้นละ
หลาย
โอ้ปวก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 พุ่นพี่น้องอื้อ
ปวกไงเออ เห็ดไข่กระดุม
ดอกตูม
เดี๋ยวตาเขาเบิ่งอุ้ย น่ะ
ปกไว้
น้องมันก็มี
ปกไว้
ยุงกัดตา เฮ็ดหยังนี่
เห็ดแดงครับ
นี่เบิ่งกระตา ที่พักนำ
<laughs>
สภาพนี้ต้องลุกเอาเลย
ลกได้บ่
ได้นั่น
โอ้ นี่
สภาพนี้ต้องลุก อืบ
อืม
ไป ได้แค่ไหนเอาแค่นั้น หอมเลย
เห็ดปวกพี่น้องบางดอกก็บ่ได้ถ่ายดอกครับเห็ดปวกนี่ ยางห่างกัน
ขาดเออ
อ่ะ
มองละดอก น่าจะออกเป็นคูก็ได้นะ
เออก็เก็บไปเรื่อยๆนี่แหละบ่เรื่องแกงมันได้แกงแล้วล่ะ เห็ดแดงดอกงามๆพี่น้อง เอาว่าสิบ่หมานก็หมานแน่อยู่ดอกครับพี่น้อง
เฮ็ดปวกก็พอได้แกงอยู่ได้ล่ะเฮ็ดปวก
ครับ ได้อยู่ได้อยู่ นี่ครับ แกงไงผุนเด้นี่หม้อหนึ่งผุนเด้นี่
แกง เอาพะยาไปลูบ
ทายแล้วเอาสันเอาทายจักหน่อย เอาเก็บครับมานี่
เก็บเป็นเอาลูบไปเก็บนอนฝัน
ตัวเจ้าของ ว่าได้เฮ็ดอยู่ซุมื้อ
พอแล้วล่ะครับพี่น้อง พอแล้วได้ซ้ำใดเอาซ้ำนั้น
เสียงคือคอยแท้
ย่างจนว่าอ้อมทั่วประเทศ ยกทีไปเพียงสมีเลยเด้อค่ะพี่น้องมาหาขี้เล่มเฮ็ดไปเรื่อยๆบ่เศร้าดอกค่ะพี่น้อง หากินไปสุมือสุมือนี่แหละที่ไปเพียงสมีแหละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ
ไปแล้วครับลาไปก่อนครับคลิปนี้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ คอมเมนต์เลยค่ะ
ครับผมเป็นกำลังใจ ให้สุขุสุคนครับให้ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้ด้วยดี
เบิ่งนอนอันนี้เป็นตะยานสั่ง
ลาไปก่อนครับผิดพลาดประการใดผมและสาวเจยก็ขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม